<coughs> พอพูดถึงเรื่องพระกรรมฐานกับป่าเนี่ย เราระลึกถึง ท่านหลวงปู่ตื้อ หลวงปู่ตื้อท่านมีนิสัยนะ ท่านเป็นครูบาเสือ ท่านเป็นอาจารย์เสือ เสือเคารพมากนะ เห็นได้ชัดเลย อาจารย์ตื้อนี่อัฐิท่านกลายพระธาตุสวยงามมากเป็นสีเหมือนสีทองเลยนะ นี่เวลาท่านไปอยู่ทางโน้น ทางอะไรทางแสนทางลายทาง ไปต่อไปทาง พม่าที่ไหนบ้างนะ ไปอยู่ลึกๆท่านไปอยู่ที่ไหนเสือจะมา เฝ้าท่าน จะไม่เห็นนะ เพราะ เรียกว่าเห็นก็เห็นอย่างนั้นแหละว่าไงไม่ใช่เห็นอย่างเหมือนอย่างเห็นสัตว์ในบ้านนะเห็นมันผ่านไปผ่านมาอยู่รอบๆนะ ท่านไปไหนไปอย่างนั้น แล้วก็ไปอยู่ทาง ที่ไหนนะ อยู่ทางแม่ฮ่องสอนเราลืมสถานที่ไปอยู่เสีย พอท่านไปอยู่ที่นั่น ตอนนั้นเขาก็ประชุมเจ้าคณะขึ้น ตั้งประชุมเข้าคณะขึ้นว่า พระหลวงตานี่เป็นพระปลอม ต้องไปขับไล่กัน ว่างั้น ไม่อยู่ในแถวนี้เขากลัวจะไปเตะถ้วยลาภเขานั่นแหละเข้าใจไหม ท่านก็บอก ท่านก็พูดว่าขึ้นนั่นแหละเสือมันอยู่ข้างๆบอกว่าเฮ้ย วันนี้เขาจะมาไล่หลวงตาหนีจากวัดนะว่าไงเพราะเขาว่าหลวงตานี่เป็นพระปลอม เธอเป็นลูกศิษย์หลวงตาให้เข้มงวดกวดขันระวังพวกนี้จะมาขับหลวงตา ถ้าจะขับเขาได้ก็ให้เขาขับเขาไปก่อนจะนะว่าไงเอาจริงๆอ่ะเสือ ท่านพูดว่าคือเสือมันอยู่ข้างๆเสือโคร่งนะ นี่ เขาจะมาขับหลวงตาแล้วก็ ถ้าพอเป็นไปได้ให้ขับเขาก่อนนะเห็นว่างั้นแล้วก็โสตกค่ำแต่ก่อนยังไม่มีไฟฟ้า มีแต่ ตะเกียงเจ้าพายุ เขาก็จุดตะเกียงเจ้าพายุมาเจ้าคณะนั่นแหละมาพาบริษัทบริวารทั้งพระทั้งเณร ทั้งประชาชนมา เสียงอึกกระทึกมา ท่านก็เตือนอีกนี่นะเขามาแล้วนั่นน่ะเสียงเขาลั่นมาแล้วน่ะ เขาจะมาขับหลวงตาเอาเตรียมพร้อมนะบอกว่าเตรียมพร้อมนะเขาจะมาขับหลวงตา มันก็เตรียมจริงๆนั่นนี่สัตว์นะ เสือโคร่งที่นี่มันก็ไปอยู่ ที่ทางที่จะเขาจะเข้ามานะ ท่านบอกนี่เขาจะมาขับหลวงตานะให้ขับเขาก่อน แต่จะไปทำลายกันนะท่านบอกดีนะท่านมีอุบายบอกอย่าไปทำลายเขานะขู่เฉยๆมันก็กลัวนะมนุษย์ขี้ขลาดท่านว่างั้นนะเพียงขู่เฉยๆมันก็กลัวมนุษย์ขี้ขลาดว่างั้นจะไปทำลายเขานะว่าท่านก็คอยฟังพอเขากระทึกมาถ้าคอยฟังแต่เสียงอาจารย์ใหญ่ที่ <laughs> จักปราบเขาว่างั้นพอมาใกล้ท่านนี่ก็ โอ้ยตะเกียงเจ้าพยงพยูแตกกระจายกระจาย เวลาไปนี่โอ้ยบุกป่าบุกโคลนไปเลยไม่มีถนนหนทางไปได้ทุกอย่างคนเรากลัวตายจริงแล้วไปได้หมดหน้าแตก ลูกศิษย์เพียงลูกศิษย์ของท่าน กลางบ้านขึ้นจากนั้นมันก็แตกแล้วกลัวจะไปถึงตัวท่านเองจะเป็นยังไงว่ากันแสดงว่า เสือนี่มีฤทธิ์มากทีเดียว รักษาอาจารย์ใหญ่นี่เขาเลยไม่แตะได้เลย ท่านหาเสือตัวนั้นหา พวกนั้นแตกตั้งแต่บัดนั้นไม่เคยมาอีกเลย <laughs> จะมาอย่างไง มาก็ตายเลยที่ใช่ไหมท่านบอกว่าอย่าไปทำลายอะไรเขานะขู่เฉยๆไป อันนี้ต่อมาถ้ามันหนักเข้าท่านบอกว่าให้ ตบผิดตบถูกไปนะก็จะไปก็ดีนะเอาใกล้เข้าไปอีกถ้ามันยังดื้ออยู่ก็ตบผิดตบถูกไปนั่นนะขยับเข้าไป มันมนุษย์มันขี้ขลาดมาคนเดียวพอ ไปเลยเอาแล้วจบแล้วพอแล้ว